เอาพี่
มาแล้วโอ้ปลามาเต็มเลย
เนี่ยปลาให้มันจุ๊จุ๊เนี่ยจุ๊จุ๊ใส่ปากมัน
ระวังมันดูดแรงนะมันดูดแรง ดึงไว้เออมันดูดแรง
ไม่อยากให้ตัวใหญ่อ่ะ
อ่ามันดูดแรง
เนี่ย
มันดูดแรงมันดูดแรง
มาตัวเล็ก
เทเทไป จับไว้แน่นๆนะมันดูดแรง หย่อนลงไป
หย่อนลงไปสิลงสิเลย หย่อนมาหย่อนมามันจะดูดเหมือนเด็กอ่ะ เด็กดูดนมอ่ะก็จะแรง
โอ้ย
อ้าวดูดดูดกันเข้าลูกหมด
ไม่ตัวเล็กมาตัวเล็ก
ทำไม
ไม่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 
ทำไมหนูกินแรงขนาด
ไม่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 ตัวเล็กไม่ตัวเล็กไม่ไม่ไม่
จับจับจับ
ไม่ตัวเล็กโอเค
จับ
ไม่ตัวเล็กนี่ หนูไม่อยากแล้ว
โอ๊ย เอาเอาหนูไม่รักแล้ว
<laughs>
หนูไม่รักได้ยังไง
หย่อนลงไปดิหย่อนลงไปอีก
ก็ย้อนให้ไปสิลึกๆย้อนลึกๆ
นี่โอ้เต่าเยอะเลยนะครับผม นี่นี่นี่ มีอาหารให้เต่าด้วยแล้วก็ นี่นี่นี่มาเอา ดูดิ โอ้เต็มเลยเนี่ยเต่า นี่ครับเยอะเลยนะครับเต่า
ตัวแล้ว
เอาสีน้ำมันกัดนะ
มานี่
เสียงอารมณ์เลย
เต่าเยอะเลย
เอ้า
ดูมีกระต่ายด้วยดู
อุ้ยดูมันทับกันเต็มเลย
อืม
ดู
ทับกันนี่กบอบอบอบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ดูตัวนี้เดินใหญ่เลย
ไอ้ ไอ้ตัวน้ำกับตัวน้ำกับฟ้าหัวลง อ่ะตัวน้ำกับฟ้าหัวลง
อืม
ตัวอะไรกระต่ายเหรอ
กระจายให้ กระจายให้
ไหนอ่ะ เห็นจะไปเอาเป็นเชื้อโรค
ลอยไหม
เอาเฮ้ยดูก่อนจะเอาอะไร
นี่ของเยอะเลย
รถไฟฟ้าเอาสิบอกจะเอารถไฟฟ้าพ่อ
มาเนี่ยมาล้วงตรงไหน
เอา
พ่อหนูเอาพัดลม
เอาเอาไหนเลือกเลย
เอาเพลง
ล้วงล้วงถึงไหม
มามาถึงมา
ถึงไหม
ห้าใบ
อ่าอุ้มนู่นนู่นอ่าล้วงล้วงไป
ค่ะเอาแล้วเอาสีล้วง
เอาเสียงล้วงล้วงไหน
เอาไหไหน อยากได้ไหไหน มอเตอร์ไซค์ยังอยู่นะคะ เอาอะไร
เดี๋ยวนี้ได้เลย เออ
เอารถไฟฟ้า
อ่า
ลูกอยากได้จักรยาน
ดูดิ ได้อะไรมั่งนี่ไปดูดิ ไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้นถือไป ถือไปลุ้น ลุ้นดิ
เลขสาม
เปิดเลยอ่ะเลขสาม
โน่นโน่นเอาไปให้เขา
อ๋อ ฝั่งนี้
เลขสาม
อ่าเปิดตัวเลขก่อน
อ๋อ
ดูดิ
ตัวเลขเลยนะครับแล้วเขายื่นให้เจ้าหน้าที่เรานะครับ
เลขสามเลขสี่เลข
โอ้ยเลขสามเยอะไป
เลขสามตองสาม
สามได้สามมาสามใบสี่ใบแล้ว
เลขสามสี่ใบ
แล้วเลขสี่หนึ่งใบ
สามสี่ใบสี่หนึ่งใบครับ ได้เลยเนี่ย
ได้อะไรเนี่ยดูซิได้รถไหม
ลุ้นเนี่ยได้จักรยานไหม
เปิดยังครับเปิดดูยัง เปิดเลยดิครับเปิดเลย
<laughs> โอ้ ได้เอ็มร้อย
นะครับเปิดเองเลย จะได้รู้ว่า